ข้อความต่างมิติในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของทรัมป์ซึ่งเป็นการ ทำนายโดย Elizabeth April ก็คือ Remote Viewing เนี่ยก็คือเขาก็ทำนายว่าทรัมป์ที่เข้ามารับตำแหน่งปี 2025 ถึง 2028 มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง EA เขาก็แบบได้ มีการประชุมสุดยอดของ Galactic นะของ The Galactic Federation of Light เนี่ยก็คือเมื่อเดือน พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือว่า มีหัวข้อชื่อว่า Galactic 1111ที่แบบมันพิเศษมากนะแล้ว EA เขาบอกว่าฉันก็ไม่สามารถจะคาดหวังว่ามันจะทำแบบนี้แต่เราก็ได้สำรวจชีวิตในอดีตของโดนัลด์ทรัมป์EA เขาก็พูดถึงว่าภารกิจทางจิตวิญญาณของทรัมป์คืออะไรในอเมริกาในช่วง4ปีข้างหน้า เธอก็อยากรู้ว่าวิญญาณประเภทไหนที่ลงนามในการมาเกิดหรือว่า incarnate เนี่ยในชื่อของโดนัลด์ทรัมป์ คือมันก็ต้องเป็นวิญญาณที่เฉพาะเจาะจงมากแล้วก็เป็นภารกิจวิญญาณที่เฉพาะอย่างยิ่งเลยเพื่อแบบเป็น special มากเลยเพื่อที่จะทำเช่นนี้ แล้ว EA เขาก็ได้เช็คทรัมป์มาก่อนหน้านี้1ปีแล้วที่ครั้งแรกเขาโดน เขาเรียกว่าถูกลอบทำร้ายใช่ป่ะมันก็เกิดขึ้นจริงในปี 2024แต่เธอก็ไม่ได้รับข้อมูลอะไรมากมายเท่าวันนี้เลยที่เขาได้รับในวันนี้ แต่สิ่งที่ฉันได้รับในตอนนั้นมันแค่ข้อมูลแบบเป็นภารกิจของเขาคือเป็นภารกิจของวิญญาณคือแบบ ผู้ที่แบบเกิดมาเหมือนลักษณะว่ามีคนอยู่กับเขามากมายหรือว่า chaos ก็คือเป็นลักษณะผู้ก่อความวุ่นวายด้วยจากวันนี้ The Galactic Federation น่ะเขาก็เรียกเขาว่าเหมือนลักษณะที่ผู้ที่จะอยู่ใน หมู่คนมากมายหรือว่าผู้ก่อกวนน่ะพวกเขาก็บอกว่านั่นน่ะไม่ เพียงแต่เป็นภารกิจเดียวของเขาในช่วงชีวิตเขาเนี่ยแต่มันยังเป็น soul mission น่ะในช่วงชีวิตหนึ่งอ่ะจากอีกช่วงชีวิตหนึ่งอ่ะทั้งบนทั้งในโลกแล้วก็นอกโลกใบเนี้ย และ EA ก็จะปล่อยเรื่องนี้ไป EA เขาก็อยากเตือนน่ะคุณว่าคือไม่ว่าใครอ่ะจะถูกเลือกใครจะอยู่ในตำแหน่งไหนเนี่ยไม่ว่าใครจะอยู่บนเวทีในฐานะผู้พูด โลกในเวลาเนี้ยมันมีสัญญาณสูงกว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยในช่วง4ปีข้างหน้า ก็ให้โปรดจำไว้ว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ถูกเลือกให้มาอยู่บนโลกนี้ก็จะมีสัญญาส่วนรวมที่สูงกว่าคนคนหนึ่งมาก ดังนั้นคนคนหนึ่งโดยเฉพาะบุคคล ที่เป็นสาธารณะน่ะหรือว่า Public ก็มักจะแสดงออกไปข้างหน้าซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีแล้วว่าคนเหล่านี้เขาเป็นเหมือนเป็นหุ่นเชิดก็โอเคเลยพวกเขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ผลลัพธ์ส่วนรวมของสัญญาเพียงฉบับเดียวของเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คือที่เนี่ยบนโลกนี้นะอย่างไรก็ตามผู้สมัครคนหนึ่งเขาก็จะค่อยๆดึงพลาสเตอร์ยาออกแล้วก็ผู้สมัครอีกคนก็จะดึงพลาสเตอร์ยาออกอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมาก พลาสเตอร์ยาที่ฉันกำลังพูดถึงคืออะไรมันก็คือระบบโลกเก่าฉันรู้ว่าเรากำลังได้รับความลึกลับเล็กน้อยแล้วก็ มันก็คือว่าโอเคอ่ะมันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็เข้ามาทางช่องทางเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้และคุณก็ ต้องการมาพูดถึงการสั่นพ้องของเหมือนชูชแมนน่ะ แล้วก็ทางวิทยาศาสตร์หรือไม่ล่ะมันก็จะมีฟิสิกส์ควอนตัมหรือว่า มีการคุยกันถึงเรื่องจิตวิญญาณหรือจิตสำนึก consciousness น่ะแล้วก็การ ascension น่ะการเลื่อนมิติน่ะ คือมันไม่สำคัญเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันกำลังเกิดขึ้นมันก็สามารถที่จะวัดได้และมันก็ค่อนข้างจับต้องได้ด้วย ดังนั้นนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าใครจะถูกเลือกก็ตามการเปลี่ยนแปลงนั้นก็กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ โดยทรัมป์เขาเป็นผู้ที่ทำให้มันเกิดขึ้นแน่นอนเลยแล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะจะเกิดขึ้นเร็วขึ้นมากแล้วก็จะก้าวร้าวขั้นกว่าผู้สมัครคนอื่นๆนะ ดังนั้นน่ะ EA เขาก็ใช้เวลาของเธอในการดูระยะไกลหรือ Remote Viewing เนี่ย ก็คือในไทม์ไลน์ระหว่างปี 2025 และก็ 2028 คือในช่วง 4 ปีข้างหน้าเนี่ย ก่อนที่จะพูดถึงไทม์ไลน์ 4 ปีถัดไปแล้วก็การคาดการณ์ที่มากับไทม์ไลน์นั้นน่ะ ฉันก็อยากจะพูดถึงว่าผู้ที่มอง Remote Viewing ทำนายอย่างไรเพราะว่าสิ่งนี้สำคัญมาก แค่เพื่อให้มีแบบใจที่เปิดกว้างฉันก็เชื่อว่าทุกคนก็สามารถที่จะทำงาน Remote Viewing ได้ คือทุกคนก็สามารถเข้าถึงอาณาจักรที่อยู่นอกเหนือจากอาณาจักรทางกายภาพ อย่างไรก็ตามเนี่ยคือคุณก็ต้องมีวิจารณญาณที่เฉียบแหลมแล้วก็มีความสามารถอย่างมากในการนำทางอาณาจักรเหล่านี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะที่ฉันเชื่อก็คือว่าไม่มีใครสามารถทำนายอนาคตได้อย่างชัดเจน เหตุผลที่ฉันเชื่อแบบนั้นก็เพราะว่า Remote Viewing หรือผู้มีพลังจิตมองไปยังอนาคต แล้วก็สิ่งที่เรากำลังดูอยู่ก็คือความเป็นไปได้ต่างๆมากมายของผู้มองเห็นระยะไกลในมุมมองของฉันน่ะ มันก็คือเป็นเส้นเวลาไทม์ไลน์นะถ้าคุณมองภาพดูอะ พวกมันก็เหมือนกับถนนนั่นแหละเป็นเส้นทางดังนั้นน่ะฉันก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยในช่วงเวลาปัจจุบัน แล้วฉันก็กำลังดูศักยภาพต่างๆมากมายอ่ะที่ Collective กำลังพูดถึงเส้นทาง ก็คือเป็นศูนย์รวมอ่ะทั่วโลกเลย ถนนหรือว่าเส้นทางที่เกิดขึ้นได้ในขณะนี้มันจะเป็นเส้นทางที่ชัดเจน ขั้นนั้นเลย แล้วมันก็มีความน่าจะเป็นมากขึ้นในตอนนี้คือมันง่ายมากเลย ที่อนาคตที่ชัดเจนของใครสักคน เพราะว่าพวกเขาก็คือคนคนหนึ่ง เมื่อฉันดูรวมๆกันน่ะ มันก็อาจจะมีสิ่งต่างๆมากมายที่อาจเกิดขึ้น ที่ทำให้กลุ่มคนนั้นน่ะไปในเส้นทางอื่น ฉันก็คงเป็นแค่ผู้ทำนาย และนี่มันก็เป็นคำทำนายที่เจาะจงมากเลย เช่นกัน ก็คือดังนั้นน่ะ ฉันก็ต้องที่จะมีการเนี่ยให้คุณน่ะลองคิดใหม่ว่าคำทำนายมันคืออะไร และถ้าคำทำนายเหล่านี้มันชัดเจนแล้วก็ไม่เคยถูกกำหนดไว้ตายตัวเนี่ย สิ่งที่ฉันจะพูดถึงที่มันจะแบบตายตัวเลยอ่ะที่มันแน่นอนเนี่ย สิ่งที่ฉันจะพูดก็คือว่าเวลาปัจจุบันเท่านั้นล่ะ ก็คือ 11 November 2024 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือ 1111 แล้วก็ไทม์ไลน์ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดของส่วนรวม ก็โดยอิงจากจุดที่เรายืนอยู่ในขณะนี้ แล้วก็แน่นอนความจริงที่เส้นทางที่มนุษย์กำลังดำเนินอยู่ ทั้งในอเมริกาและก็ทั่วโลก ปี 2025 เราพูดถึงสงครามระหว่างรัสเซีย ยูเครน แล้วก็สงครามในตะวันออกกลาง ฉันก็เห็นว่าสงครามทั้งสองเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยในปี 2025 เพราะว่า 2025 รวมกันคือ 99 ก็คือการสิ้นสุดของยุคเก่ามันก็มีการแก้ไขปัญหาหรือสัญญาบางอย่างที่เกิดขึ้น ระหว่างทั้งสองเนี่ยของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกมาสู่สงครามทั้งสองครั้งที่กำลังเกิดขึ้นของ Dark One พยายามที่จะลอบสังหารทรัมป์อีกครั้งหนึ่งก็คือเนี่ยครั้งที่สองนะแต่เขาก็รอดมาได้ ฉันก็รู้สึกว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในไตรมาสแรกของ 2025 ก็คือช่วงมกราถึงมีนาคมนี้แหละ ตามที่ฉันได้ทำนายไปตอนครั้งแรกที่ทำโดนลอบสังหารน่ะ ก็ไปย้อนวิดีโอฉันดูได้เลย มันมีการล่มสลายของตลาดหุ้นด้วย ที่ฉันต้องดูเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วอ่ะ ฉันก็เห็นกราฟเหมือนว่ามันเป็นการลดลงระหว่างปี 2025 ถึง 2028 และตลาดหุ้นจะลดลงตกลงต่ำมาก และฉันก็ยังได้ใส่เนี่ยการ reset ทางการเงินแบบย่อไว้ที่นี่ด้วย ก็คือมีการให้ความสำคัญกับคริปโตมากขึ้น เมื่อตลาดหุ้นต่ำลง บางทีรัฐบาลเขาอาจจะให้ความสำคัญกับคริปโตมากขึ้นก็ได้ ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น shadow government น่ะแล้วก็ในอีก 4 ปีข้างหน้ามันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบทวีคูณเลย แล้วฉันก็มองเห็น AI Artificial Intelligence เนี่ยหรือว่าปัญญาประดิษฐ์เข้ามาเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมทุกประเภทแบบก้าวกระโดด แล้วมันก็เป็นการประเมินทั่วไปที่ AI เนี่ยเขาก็จะเพิ่มอำนาจให้กับบุคคล เราก็จะลดอำนาจให้กับองค์กรใหญ่ๆอ่ะเพื่อที่แบบจะแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมจำนวนมหาศาลเท่านั้น แต่สิ่งที่ดูเหมือนจริงๆก็คือว่ามีการลดการใช้พลังงานอ่ะโดยใช้แบบทรัพยากรหมุนเวียน โดยเฉพาะการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเนี่ยก็คือดูเหมือนว่ามันก็ทำให้ทรัพยากรหมุนเวียนอื่นๆน่ะมันแย่ลงไปด้วยเช่นพลังงานลมแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ มันเหมือนจะดูโบราณทันทีเลยเหมือนว่าเนื่องจากว่ามันมี solution การแก้ไขปัญหาใหม่ๆเนี่ยออกมาเกิดขึ้นมามากมายด้วยแล้วก็มีการ ปราบปรามมากมายกับ solution ทางด้านแก้ปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมเหล่านี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะระงับได้ ดังนั้นนะไม่เพียง แต่เราจะมีศักยภาพสำหรับ ระบบแก้ปัญหา solution ใหม่เท่านั้นน่ะคือในอีก4ปีข้างหน้าเนี่ยและต่อจากนั้นน่ะเราจะได้เห็นการนำไปปฏิบัติอย่างรวดเร็วของแนวทางการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆบนโลกของเราได้มากมาย เช่นที่อเมริกามันมีปัญหาคนไร้บ้านมากมายเลยก็จะมีการช่วยเหลือเนี่ยเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้น แล้วพวก economy ใช่ป่ะก็จะมีการเข้าถึงสินค้าจากประเทศอื่นแล้วก็อาจจะมีหลายประเทศอ่ะที่เขาแบบโกรธอเมริกา แล้วก็ต้องการแก้แค้นอเมริกาด้วยก็คือว่าฝ่ายมืดบางพวกเขาก็จะไม่ทำตามที่ทรัมป์พูด รัฐบาลมืดนะเขาจะลดอำนาจลงแล้วก็จะ พวกเขาก็จะขาดแคลนทรัพยากรอย่างมาก พวกเขาจะขาดการควบคุมแล้วมันก็จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยของพวก government ที่ dark government เนี่ย และเรื่องของอาชญากรรมอ่ะมันก็จะถูกเปิดเผยต่อหน้ามนุษยชาติแล้วก็จะมี redemption value การไถ่ถอนเงินอ่ะให้กับประชาชน ที่อเมริกาและก็ทั่วโลกและฉันก็ได้เห็นนะที่สำคัญน่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะทรัมป์เขาได้รับความทรมานด้วยคือในปีที่3อ่ะเขาจะ มีป่วยจากโรค heart attack หัวใจวายอ่ะ ของเขาก็คือในช่วงแบบ ปีที่3ของเขาอ่ะในฐานะที่เขาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐก็คือปี2027อ่ะ แล้วก็เขาป่วยแบบธรรมชาติด้วยในการป่วยของเขาอ่ะมันไม่ได้มาจากการกระทำของฝ่ายมืดแต่เขาว่ารอดชีวิตมาได้ เขาโชคดีมาก และก็ เธอก็ ดูไปอีกว่าหลังจากทรัมป์มาเขาหมดอายุ4ปีไปแล้วอ่ะในการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอ่ะ แล้วเธอก็ไม่เห็นทรัมป์มายุ่งกับการเมืองอีกต่อไปเลยหลังจาก4ปีข้างหน้าเนี่ย หลังจาก4ปีแล้วใช่ป่ะ Shadow Government น่ะเขาจะไม่มีพลังงานจากสิ่งแวดล้อมเหลืออยู่เลยที่จะต่อสู้กับทรัมป์ที่เป็นแสงสว่าง มันจะเป็นจุดสิ้นสุดของ Deep State และสุดท้ายของฉันนะที่มองดูจาก Remote Viewing นะก็คือการ Disclosure ของ ET ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะในช่วงเวลานี้เช่นกัน สุดท้ายเนี่ยนะก็ขอให้ทุกท่านน่ะได้อยู่กับตัวเองมาหาทางของตัวเองอยู่กับ Higher Self ของตัวเองอ่ะถ้าคุณรู้สึกโกรธหรือเครียดก็จงอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ให้เรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ก้าวไปข้างหน้า แล้วให้ activate นะจิตวิญญาณของคุณกับตัวตนภายในของคุณ Higher Self อ่ะในไทม์ไลน์ของคุณแล้วก็อยู่กับความสงบ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อที่จะสร้างความรักไร้เงื่อนไขให้มันเป็นสิ่งเดียวกัน one world one heart one love เนี่ย แล้วก็ ฉันนะก็จะส่งความรักให้คุณนะแล้วก็หาตัวตนของคุณนะให้เจอว่าคุณลงมาทำอะไรในโลก เมื่อเพิ่มคลื่นความถี่ของคุณให้สูงขึ้นน่ะและเราก็แค่เรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาด แค่ให้เป็นบทเรียนเท่านั้นเพื่อที่จะเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ของคุณน่ะให้มากขึ้น แล้ว DaoJurai ก็จะมาเพิ่มเติมนะเรื่องของทรัมป์น่ะที่เขามา speech น่ะที่เขามาพูดนะคะ ก็คือว่า เขาก็ออกมาพูดหลังจากที่เขาได้เข้าตำแหน่งแล้วหลังจากวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็คือที่อเมริกาก็คือมันก็คือประมาณวันที่ 1 กุมภาก็คือว่าทรัมป์เขาก็จะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้เป็นยุคทอง Golden Age เลย แล้วเขาก็มีการเซ็นสัญญา Stargate เหมือนกับเป็น portal ประตูที่สร้างขึ้นเพื่อเอา ET แล้วก็เอา ET ที่เขาจะเข้ามาช่วยโลกที่เป็นแสงสว่างแล้วเอาพวก reptilian ฝ่ายมืดออกไป แล้วก็คือให้ ET ของ light แล้วก็แสงสว่างเข้ามาแบบแลกเปลี่ยนอารยธรรมแล้วเข้ามาพัฒนาโลกอ่ะ 3D อ่ะทางด้านเทคโนโลยีให้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่า ET หลายอารยธรรมอ่ะที่เขาเข้ามาที่ โลกของเราอ่ะเพราะว่าเขาอ่ะต้องการที่จะมาช่วยเหลือมนุษย์นะแล้วก็มาทำความรู้จักกับมนุษย์นะ เพราะว่าบางทีก็เป็นไฮบริดก็เป็นลูกผสมจริงๆแล้วอ่ะ ครั้งแรกที่เขาเข้ามามันจะเป็นพวก reptilian น่ะเป็นลูกผสม DNA อ่ะ แล้วก็เป็นทั้งของมืดแล้วก็สว่างและ reptilian ที่ลงมาครั้งแรกน่ะเขาก็มา สืบพันธุ์ทิ้งลูกหลานไว้เยอะแยะมากมายที่โลกของเราอ่ะคือแล้วเขาก็ต้องการควบคุมพวกเราอ่ะให้เป็นทาสของพวกเขาเพราะว่าถ้าเราฉลาดเราตื่นรู้หมดน่ะ reptilian เขาก็ไม่สามารถที่จะควบคุมมนุษย์เนี่ยได้เพราะว่ามนุษย์นะมีพลังแล้วก็ฉลาดมากเลยมีแบบ คือต่างดาวที่ไหนเห็นเขาก็คืออยากจะมาแบบทำความรู้จักกับมนุษย์อยากได้มนุษย์น่ะไป สืบพันธุ์ผสมต่อไป แล้ว reptilian นะก็ต้องถูกมนุษย์นะกำจัดออกไปด้วย คือมาต่อที่ทรัมป์มาแล้วก็คือกฎเขาก็ออกกฎหมายว่าเขาจะเอาต่างดาวที่ผิดแบบที่ผิดกฎหมายออกไปอ่ะเพราะเขาอยากให้ ให้คุณนะก็คิดว่าถ้าเกิดเมืองไทยมีต่างด้าวพม่ากัมพูชาเยอะใช่ป่ะคนไทยก็จะไม่มีงานทำเหมือนกันเลยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจมากขึ้น แล้วทำเขาก็ต้องตัดสินใจอ่ะทำแบบนี้ประเทศไหนๆก็ต้องการทำแบบนี้เพื่อช่วยเหลือแบบคนของเขา แล้วก็คือความโชคดีของพวกต่างด้าวในทุกประเทศที่เขากลับไปบ้านเมืองเขาอะเพราะว่าในเวลาอันใกล้นี้ใช่ป่ะเมื่อมีการ RV หรือมีการไถ่ถอนเงินเกิดขึ้นน่ะทุกคนในแต่ละประเทศเขาก็จะกลับไปรับเงินของเขาให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแต่ละประเทศน่ะ แล้วเงินนั้นก็มาช่วยให้ทุกคนน่ะมีบ้านอยู่มีเงินใช้มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วทรัมป์เขาก็ช่วยให้คนอเมริกามีอิสรภาพด้วยทั้งด้านสีผิวศาสนาวัฒนธรรมมันจะไม่มีการแบ่งแยกกันแล้วก็ไม่มีชนชั้นอีกต่อไปใน เรื่องของการศึกษาภาษาแล้วก็ค่าเงินมันจะเปลี่ยนไปเหลือ1ต่อ1ทั่วโลกอย่างไทย1บาทก็เท่ากับออสเตรเลีย1บาทไทย1บาทก็เท่ากับ1 US ดอลลาร์ในอนาคตนี้ ก็คือว่า เงินไทยเราก็จะแบบได้มีโอกาสนะก็คือแข็งค่าขึ้นมาตอนนี้เงินเราก็จะมีค่าเท่ากับอเมริกาเท่ากับทั่วโลกเลย ก็คือว่า แล้วก็คือให้การแต่งงานของเรื่อง AI อ่ะก็คือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะแต่งงานก็จะมีกฎหมายออกไปก็คืออย่าไปซีเรียสคือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีเหตุผลกันทั้งนั้นเลย แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือทรัมป์เขาก็จะเอาเกาะปานามาที่แบบจีนเคยเอาไปอ่ะเอากลับมาเป็นอยู่เป็นแผ่นเดียวแผ่นดินเดียวกับอเมริกาเหมือนเดิม ก็คือสรุปนะคำทำนายของ EA ในปี 2025 เนี่ยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะก็คือ1มันจะมีสึนามิเกิดขึ้นที่อินโดนีเซีย ในช่วงไทม์ไลน์นั้นแล้วก็2ระบบตลาดหุ้นนะมันจะล้มลงแล้วก็คริปโตจะสูงขึ้น3นะจะมี AI เกิดขึ้นนะแล้วก็การแต่งงานก็ต้องมีกฎหมายออกมาด้วย4นะอีลอน มัสก์เขาอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพหรือหัวใจอะไรก็ช่วยกัน manifest ให้อีลอน มัสก์เขามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทรัมป์ด้วย5นะมันจะมี ET นะทั้งของจริงหรือไม่จริงแล้วก็โดรนด้วยเข้ามานะก็คือทำให้เกิดความวุ่นวายด้วยเราก็พิจารณาให้ดีอันไหนของแสงสว่างหรือฝ่ายมืด6มันจะมีการต่อต้านรัฐบาลเงามากขึ้นเมื่อเขารู้ความจริงใช่ป่ะมันก็จะมีการแบบตั้งกลุ่มประท้วงอะไรเงี้ย แล้ว7ใช่ป่ะ disclosure นะเรื่องแล้วก็มันจะมีเรื่องของความมืดเรื่องฮอลลีวูดมันจะเปิดเผยออกมามากมายถึงความชั่วร้ายของเขาอ่ะ ก็ทำให้ผู้คนนะตาสว่างมากขึ้น ข้อ8นะมันจะมีภูเขาไฟระเบิดเรียกว่า volcano นะที่แบบ มันจะปะทุขึ้นมากมายหลายที่อ่ะแล้วก็เกิดขึ้นที่กลางทะเลด้วยแต่ว่ามันเป็นข้อดีก็คือมันมีผลนะทำให้เกิดแผ่นดินงอกขึ้นมาใหม่อ่ะเป็นการเกิดโลกใหม่อ่ะ ข้อ9มันจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบเงินนะ redemption value ในทุกประเทศ แล้วข้อ10นะปี 2025 ถึงปี 2030 มันจะมีการเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆเลยทั้งของโลกแล้วก็มนุษยชาตินะก็จะมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นรวมถึงเทคโนโลยีนอกโลกด้วยเนี่ยคือความสุข ความเจริญรุ่งเรืองน่ะของเขาเรียกว่ายุคทองเนี่ยมันก็จะแบบดีขึ้นเรื่อยๆเลยขอให้แบบเรานะช่วยกันนะคะ ช่วยกันแบบ อยู่ด้วยความรักรักคนอื่น แล้วก็ใช้ชีวิตของเรานะให้มีความสุข ก็คือว่าเราจะมาเป็นหนึ่งเดียวกันก็คือ Love and Light นะ ก็คือเป็นที่เป็น one heart เป็น one family เป็น one love แล้วก็เป็น one world ก็คือว่าฉันรักทุกคนเลยนะอลิซาเบธก็บอกว่า I love you everyone นะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ เช่นกันขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับครอบครัว อยู่กับโลก อยู่กับสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีความสุขตลอดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย